สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีนะคะ วันจันทร์นะที่ 16 ตุลาคม 2566 นะคะท่านผู้ชมค่ะวันนี้มาอัปเดตบอนสีให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ ว่าตอนนี้นะคะเหลือต้นอะไรกันบ้างนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวฝ้ายจะไล่ไปเลยนะคะ ตั้งแต่ขวานะคะ แล้วก็ไปทางซ้ายแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ สวยๆทุกต้นเลยค่ะ มีทั้งกระถาง4นะคะ แล้วก็กระถาง5กระถาง6มีหมดเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะตั้งแต่หลัก10จนไปถึงหลักร้อยกันไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะเหลืออยู่เท่านี้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มที่ บอนที่เป็นแบบ ชัยชนก่อนละกันนะคะท่านผู้ชมเนาะเอาชัยชนก่อนนะคะ นี่ค่ะ มา เดี๋ยวฝ้ายเริ่มให้ที่ตรงนี้นะคะ เมื่อกี้เราซูมให้ดูไปละ เหมือนเดิมมีปลายทางทั่วประเทศค่ะ ซื้อครบ500ฝ้ายส่งให้ฟรีไปเลย แต่ถ้า ซื้อไม่ถึง500ก็ค่าส่ง50บาทเหมาๆทั่วประเทศนะคะ มีปลายทางทั่วประเทศไม่บวกเพิ่มนะคะ ส่งให้แบบตะกร้าไปรษณีย์นะคะท่านผู้ชมคะมีบริการ เคลมนะคะ ถ้าต้นไม้เสียหายลูกค้าโทรหาฝ้ายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูต้นแรกกันก่อนนะคะ อันนี้ชื่อว่าชัยชนนะคะ ลูกค้า ไซส์นี้เอาไปที่ต้นละ150บาทนะคะ นี่ค่ะ150บาท เพราะว่าฟอร์มย่อมกว่า180บาทหน่อยนะคะ150บาทนะท่านผู้ชมค่ะชายชนน้องชายนะคะ เนาะแต่ว่าถ้าเป็นโซนนู้นมันก็จะนี่ค่ะประมาณนี้นะคะ อยู่ในกระถาง5นะคะท่านผู้ชมค่ะต้นละ150เนาะย่อมกว่า180หน่อยนะคะ อันนี้น้องบัวสวรรค์ค่ะบัวสวรรค์น้องอยู่ในกระถาง4นะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมต้องเอาไป เลี้ยงดูต่อนะคะ เพราะว่า บัวสวรรค์เนี่ยเขาจะเป็นบอนที่ ค่อนข้างที่จะ ป้ายแบบค่อยๆป้ายนะคะ ค่อยๆเปิดป้ายออกมานะท่านผู้ชมค่ะ นะต้นละ150นะคะสำหรับบัวสวรรค์นะคะ150บาท อันนี้เจ้าสาวใส่ตั้งแม่เลยเหลือ1ต้นนะคะ300บาทค่ะท่านผู้ชม300บาทนะคะสำหรับ เจ้าสาวนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยหนุมานสืบมันค่ะใครกำลังเก็บไม้เก่าอยู่นะคะท่านผู้ชม120บาทนะคะหนุมานสืบมันค่ะ120บาทนะคะ อันนี้คือเพชรบ้านปทุม150บาทค่ะมี2กระถางนี่ค่ะ เพชรบ้านปทุมนะคะ150บาทนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชม นางสุชาดานะคะนางสุชาดา150บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ นางสุชาดากัดสี150 บาท เท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ ก็150 บาทค่ะท่านผู้ชม เท้าหิรันพนาศูนย์ก็150 บาทนะคะ อันนี้สาวนครชัยศรีเหลือ1ต้นนะท่านผู้ชมค่ะ ด่างมาแล้วนะคะ180 บาทค่ะ ด่างมาแล้วนะคะ180 บาทนะคะ ฉัตรทินกรไซส์ตั้งแม่เลยแหละเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ250 บาทนะคะใบเลื่อมๆนะคะ ทรงกลมๆหน่อยท่านผู้ชมเลือกชมดูได้นะคะ อันนี้เท้าลำไพนะคะ150 บาทค่ะ เท้าลำไพ150 บาทนะคะ นางรากสดเทวีมีให้เลือก2แบบเขียวขี้ม้ากับเขียวสดนะคะ120 บาททั้งคู่เลยต้นละ120 บาทนะคะ ท่านผู้ชม อันนี้นะคะสมบัติสยาม ตัวนี้เปิดด่างออกมาสวยทุกต้นเลยค่ะต้นละ180 บาทนะคะ สมบัติสยามชื่อแบบเพราะๆเลยนะคะ180 บาทค่ะ180 บาทค่ะท่านผู้ชม อันนี้รัศมีเงินรัศมีเงิน150 บาทนะคะ รัศมีเงิน150 บาทเนาะรอบส่งพรุ่งนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือองค์หญิงทอฝันนะคะ199 บาทนะคะตัวนี้จะย่อมกว่า250เนาะไฟขายตามไซส์เลยนะคะนี่199 บาทค่ะท่านผู้ชม199 บาทสำหรับองค์หญิงทอฝันนะคะ กระบี่นายร้อยค่ะไม่เล็กแล้วนะท่านผู้ชมต้นใหญ่นะคะเหลือแค่2ต้นเท่านั้นนะคะ150 บาท กระถางละ150 บาทสำหรับกระบี่นายร้อยนะคะใบยาวๆแล้วก็ด่างนะคะ เทวกรรมลังรักค่ะต้นนี้นะคะด่างเยอะๆเลย200 บาทนะคะ เทวกรรมลังรักเนาะการจะอ่อนนิดนึงเวลาไปถึงลูกค้าทุกต้นเลยค่ะให้เอาออกจากตะกร้าประมาณเย็นๆนะคะเขาจะได้ไม่ช็อตแดดเนาะ โดยเฉพาะเทวกรรมลังรักนะคะต้องใช้ไม้ค้ำช่วยเขาหน่อยเพราะก้านเขาค่อนข้างเล็กนะคะแล้วก็อ่อนเนาะ แต่ถ้าเขาฟื้นแล้วเขาก็จะตั้งได้โดยปริยายของเขาเลยนะคะอันนี้ศิลาหุ้มทองด่างนะคะ ต้นละ200 บาทท่านผู้ชมค่ะสุดแขนกันไปเลยนะคะ ด่างขาวด่างเหลืองเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะศิลาหุ้มทองนะคะ แก้วเกศลาท่านผู้ชมด่างเยอะๆยังมีอีกกระถางหนึ่งค่ะแต่ว่าฝ้ายไม่ได้หยิบมาเนาะแล้วก็มีหน่อต้นนี้มีหน่อ200 บาทค่ะแก้วเกศลาเลือกได้ มี2กระถางเนาะ เจ้าปอแก้วหน้าชมพูนะคะเจ้าปอแก้วหน้าชมพูเหลือ1กระถาง300 บาทค่ะ ถ้าหน้าส้ม180 บาทเหลืออยู่2กระถางนะคะ หน้าส้ม180 บาทเหลืออยู่2กระถางนะคะ เทพเทวาป้ายนะคะแบบนี้150นะคะ กระถาง5นะคะ150เทเวศนฤมิตลูกค้าเอาไป180นะคะ180พรเจ้าสัวด่างนะคะ150 บาทค่ะต้นใหญ่ๆเลยเหลืออยู่1ต้นนะคะ150 บาท เทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพเทวฤทธิ์ลูกค้า250 บาทไซส์ตั้งแม่ใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ250 บาท นกน้อยนำโชคไม้แยกหน่อนะคะ150 บาทเนาะรวยล้นฟ้า150 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปกระถาง4กันบ้างค่ะท่านผู้ชม ต้นโตๆเลยนะคะท่านผู้ชม นางมณีวาสนานะคะ ลูกค้านางมณีวาสนา99 บาทนะมี2กระถาง ดินยุบแล้วเอาไปทำฟอร์มเอานะคะ เงินแสน ต้นนี้120นะคะ ส่วนต้นนู้น100 บาทค่ะ เงินแสนป้ายนะคะ อันนี้คือบุพเพสันนิวาสนะคะ100 บาทนะคะ บุพเพสันนิวาส100 บาทเนาะ อันนี้รัตนสินป้ายนะคะ รัตนสินแผง ป้ายเงินเงินเลยแบบนี้นะคะ อันนี้80อันนี้เต็มฟอร์ม100 บาทนะคะ100 บาท อันนี้คือ สีกาญจนาพิเศษเจน1นะคะ จะเข้มๆหน่อยนะลูกค้าเจน1เนาะจะราคาเบากว่าเจน2อันนี้99 บาทนะคะ พรเจ้าสัวต้นนี้99นะคะ แต่ถ้าต้นนี้นะคะใหญ่ขึ้นมาหน่อยลูกค้าเอาไปอัพได้เลย150นะคะ มหาชัย100 บาทนะคะ มหาชัยเนาะ ชมพูทวีปนะคะ ให้ไปที่55 บาท นะคะ ชมพูทวีป55 บาท วันนี้ไฟมาอัปเดตให้แล้วนะคะท่านผู้ชมไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะมากนะคะ ใครสนใจตัวไหนโทรหาไฟได้เลยนะคะ อันนี้ชื่อว่าเยี่ยมตะวันนะคะ99 บาทนะคะ สมบัติสยามกระถาง4 100 บาทค่ะ วังสำราญนะคะ100 บาทนะคะ เทพเทวาป้ายกระถาง4แบบนี้100 บาทนะ ลูกค้าถ้ากระถาง5 150เนาะ อันนี้กระถาง4 100ลูกค้าไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะ อันนี้คือ ชินบัญชร100 บาทนะคะ ชินบัญชร อันนี้คือองค์หญิงทอฝัน100 บาทค่ะ องค์หญิงกระถาง4นะคะ องค์หญิงทอฝัน กระถางละ100 บาทนะคะ นี่ค่ะ100 บาท เท้าลำไพป้ายแบบนี้นะคะ70 บาทนะคะ70 บาทนี่ค่ะ โอเคท่านผู้ชมถ้าใครชอบนะคะ ก็ โทรหาไฟได้เลยที่เบอร์ 0 9 0 8 6 4 0 9 6 6 1 7 นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 0 9 3 1 6 7 0 1 2 8 นะคะ วันนี้ไฟจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาละเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้จบคลิปไว้เท่านี้ สวัสดีค่ะ